2 ทุ่ม 17 ก็ซื้อเบียร์สักขวด ลีโอขวดหนึ่ง เดินทางผ่าน ซื้อเบียร์เผื่อไว้ จะได้ ปกติก็พรุ่งนี้ค่อยน่าจะกิน วันนี้ก็ฟิตร่างกาย ติดตามดูได้เพราะว่ากินนมเฉยนะ มันหนาว 2 ทุ่ม 19 จุดที่น่าวิ่ง วันนี้คงจะไม่ได้วิ่ง จะวิ่งสวนไหนก็ค่อยว่ากัน 2 ทุ่ม 24 ดูบรรยากาศแล้ว ฝนอาจจะตก ถ้าตกไม่หนักก็วิ่งได้อยู่ ถ้าจะให้เดามันคงตกไม่หนัก เพราะว่า แต่วอร์มร่างกายเขาว่ากัน มันจะแค่นี้กันนะ